สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy ช่องนี้มีหลากหลายให้เพื่อนๆได้รับชม สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสมทุกท่าน พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสมเหรียญเก่าเหรียญหายากเหรียญโบราณ วันนี้มาในเรื่องของเหรียญห้าบาท ที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันเป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกเป็นเหรียญที่ติดอันดับที่สิบนะคะ ถึงแม้ว่าจะ ติดอันดับที่สิบก็หายากมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า มีการซื้อขายเกินหน้าเหรียญไปแล้วนะคะ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก พี่จอยก็จะมาบอกให้เพื่อนๆ ถ้าพบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะ เป็นเหรียญห้าบาทที่ โลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลนะคะ เพื่อนๆจ๋าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกเรียกว่าหายากเหมือนกันนะคะ มีการซื้อขายถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็ซื้อขายกันอยู่ที่ แปดสิบเก้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทเลยทีเดียว ถ้าหากผ่านการใช้งานก็ อ่าประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเหรียญนี้ติดลำดับ ที่หายากเหมือนกันนะคะ ลวดลายของเหรียญนะคะ ด้านหน้ากลางเหรียญก็จะ อ่าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ พินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์นะคะ ฉลองพระองค์คลุย ลักษณะของเหรียญนะคะ ขอบเหรียญวงในก็จะเป็นลักษณะเก้าเหลี่ยมอย่างที่เห็นนะคะ เพื่อนๆจ๋าภายในขอบเหรียญด้านขวาก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชด้านซ้ายก็จะเป็น คำว่ารัชกาลที่เก้านะคะ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตร ดุสิตวนารามนะคะ บริเวณขอบเหรียญภายในก็มีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมเหมือนกันนะคะ ภายในขอบเหรียญเบื้องบนก็มีข้อความว่าประเทศไทย และพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก เบื้องล่างก็จะเขียนคำว่าห้าบาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าวันที่ประกาศใช้หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้า ร้อยสามสิบเอ็ด จำนวนการผลิตก็เยอะเหมือนกันนะคะ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ สี่สิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสองพันเหรียญนะคะ แต่แต่ทำไม ถึงหายากมากนะคะ พบเจอได้น้อยแล้วณปัจจุบันนะคะ พี่จอยคิดว่าน่าจะอยู่ในมือของนักสะสมซะมากกว่านะคะ แต่ก็ยังพบเจอเงินทอนหรือว่า อ่า ถ้าเวลาเราไปจับจ่ายซื้อของอ่ะ หากพบเจอเราสังเกต เก็บได้เก็บเลยนะคะ ราคาเกินหน้าเหรียญ ที่พี่จอยถืออยู่นี้ก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาเยอะพอสมควรนะคะ ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็ราคาก็จะเป็นร้อยนะคะ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทเลยทีเดียวนะคะ แต่ ก็คงจะหา ยู เอ็น ซี ยากนะคะ เราก็หาปัจจุบันที่ผ่านการใช้งานนะคะ มีการซื้อขายกันอยู่ที่ ยี่สิบ บาทขึ้นไปนะคะ ต่อเหรียญ เพราะว่าเหรียญมันติดอันดับนะ ติดอันดับที่สิบ ติดอันดับที่สิบ ของเหรียญหายาก แต่ว่า ก็หายากจริงๆนะคะ เพราะว่าถึงแม้จะ ติดอันดับลังท้ายนะคะ แต่ก็ พบเจอได้ยากเหมือนกัน แต่บางที่ อาจจะพอมีนะคะ แต่สำหรับพี่จอยบริเวณนี้แถวนี้ที่พี่จอยอยู่นะคะ หายากมากๆแล้ว ก็อยากจะมาบอกให้เพื่อนๆที่ชอบสะสม ถ้าหากพบเจอก็ เก็บได้เก็บเลยนะคะ พี่จอยพูดเสมอมานะคะ การเก็บคือการออม ออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้า ออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาเรียนรู้ในอนาคต ออมวันนี้เพื่อที่เราจะเอาไปต่อยอดทำกำไรในอนาคตข้างหน้าก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ใครจะไปรู้ในวันข้างหน้าอาจจะราคาเป็นพันเป็นหมื่นก็เป็นได้นะคะ อ่า เราก็ไม่คาดการณ์ไม่ได้นะคะ แต่ว่าเหรียญยิ่งนานยิ่งทรงคุณค่านะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบสะสม ก็เก็บ ได้เก็บเลย เก็บไว้ดูเล่นๆก็ได้นะคะ เก็บสะสม ต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้าก็ได้ รายละเอียดก็พี่จอยก็บอกแล้วนะคะ เป็นเหรียญห้าบาทที่ติดอันดับที่ ติดอันดับที่สิบนะคะ เพื่อนๆจ๋า ถึงแม้จะรั้งท้ายอันดับที่สิบอย่างที่เคยบอกไว้นะคะ แต่ก็หายากมากๆเลย พบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้งๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ